ที่พี่รู้จักนะที่เขาเคยไปเที่ยวบ้าน
Happy birthday
Day to you
ยาย Happy birthday
Happy birthday
To you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ถ่ายก่อนให้ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อธิษฐานก่อน
พี่ธนา
ต้องถ่าย
ขอให้ได้เมียไวๆนะพี่
มี
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวถ่ายให้มัวด้วยของมัว
ขอให้หายป่วย ไว
ต้องถ่ายเหรอ ขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ของพี่ธนา Socialcam หรือถ่ายรูป
ๆถ่าย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่าย
รูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
รูป
ครับ
นี่นะคะ วันนี้วันเกิดเปี้ยเนกค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
40ครับ
40ราคาขึ้นเลข4ว่าอย่างไร ข้างเลข4ข้างบนนั้นสวยไหม
เอา มุมสูง
ร
หนึู่งสอง
้สึกยังไงบ้าง ไอจิ๊บ
มา
ขอบคุณค่ะ
อวยพรอวยหน่อยอวย
ขอให้พี่ฮันเน่เชฟที่ใจดีของเรา
มีเวียหาเมียใหม่ได้ไวๆ
หาเมียใหม่ได้ไวๆเมียเด็กเมียซ้ำเมียบุ๋มเมียอ้ำ
อือหือ
หน้าเหมือนอ้ำอายาอวยพรพี่เนกหน่อยค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะขอให้ได้แฟนสาวๆสวยๆนะคะ
อ๋อนะวันนี้ยายแต่งตัวสวยมากดูนะคะ
เออ
เป๊ะมากดูสิคะ
เป๊ะ เปิดไหล่นะคะ
เอาอวยพรพี่เนกหน่อยค่ะ
เร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่าเทียนจะดับแล้ว
ขอให้ผัวรักผัวหลงนะครับพี่เนก
เอาขอให้ผัวรักผัวหลง
นะคะโอเคเป่าเป่าเป่าเทียนค่ะ
เอาเป่าเป่าเป่า คนเป่าก็รอ
เอาน้องมีนา
เย
จนจะผ่านมา
ล่ะไม่อวยพรเลย
้
น้องมีนาไม่อวยพร
ขอบคุณครับทุกคน
ค่ะก็วันนี้วันเกิดพี่ที่ร้านนะคะพอดีก็ซื้อเค้กจับผมทำไมเนี่ย นี่นะคะก็คือซื้อเค้กมาให้พี่เขานะคะ วันนี้คือวันเกิดนะคะอันนี้คือจิฟฟี่อยู่กับผู้ชายค่ะ นี่ค่ะผู้ชายมาจีบจิฟฟี่
บ้าผู้ชายมาขอสมัครงาน
เหรอคะ อันนี้คือสภาพหน้าร้านนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายนี่คือสภาพหน้าร้านของเราค่ะที่เราทำงานอยู่นะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยมีนา มางานวันเกิดพี่เนกเหรอ
ค่ะ ใช่มาวันเกิดสวัสดีค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะวันนี้เรากินข้าวมันไก่กันนะคะเหลือแต่ซากแล้วค่ะตอนนี้ไก่หมดแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
โอเคค่ะถ้ายังไงก็เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ